สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง JK นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แอดมินพามาชมกับรถคันนี้เลยนะคะ Honda Civic ตาโตค่ะ รถยนต์ปี 98 รถพร้อมใช้นะคะ ขับขี่ได้ค่ะทุกท่าน วิ่งได้ปกตินะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาเบาๆนะคะ 39,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาถูกกว่ามอไซค์นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc เกียร์ธรรมดาเข้าชิดๆ สีสันไม่ค่อยสวยนะคะ มีริ้วรอยตามรูปเลยนะคะ มีตำหนิบ้างบางจุดค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ มีดิสเบรก4ล้อ แอร์เย็น มีเพลงฟัง ภาษีพรบปี 66 นะคะ เล่มพร้อมโอนเลยค่ะ นี่นะคะ Honda Civic ตาโตนะคะ ราคาเบาๆค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์ใช้เชื้อเพลิงล้วนนะคะ ไม่ได้ติดเบนซิน ไม่ได้ติดแก๊สนะคะ ขออภัยค่ะทุกท่าน เชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะคะ ไม่ได้ติดแก๊ส 39,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับค่ะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ